ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับ ไอ ดี สุลต่าน ไอ ดี คุณยาโบกันอีกเช่นเคยซึ่งเข้าสู่วันที่สิบของตัวเกมแล้ว ไอ ดี นี้พลัง ยี่สิบห้า ล้านนะครับเลเวล หกสิบ เนาะจากที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้วันที่หกใช่ไหมครับพลัง สิบเก้า ล้านอ่าวันที่เจ็ดเนี่ยพลัง ยี่สิบ ล้านวันที่แปดกับวันที่เก้าก็ ยี่สิบ ล้านเท่าเดิมเลยแต่ว่าพอมาเป็นวันที่สิบปุ๊บเนี่ยมันจะปลดล็อกระบบกระดูกวิญญาณส่วนนอกเข้ามาซึ่งพลังโดดขึ้นมาทีห้าล้านเลยและต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยคุณเดียโบยังสูสีกับอันดับสองกับอันดับสามใช่ไหมแต่ว่าพลังต่างกันหนึ่งล้านนะแต่ค่าความเร็วของอีกฝ่ายเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเว้ยแล้ว ไอ ดี คุณเดียโบตอนนั้นพลังหนึ่งร้อยห้าสิบความเร็วนะ แพ้ ก็เลยแบบงงว่าเฮ้ยเชี่ยเราจะทำยังไงให้พลังมันความเร็วมันเยอะขึ้นก็เลยไปเจอกับตัวของกิจกรรมเปิดกาชา skin น่ะซึ่งมันจะได้ความเร็วโจมตีบวกสิบและถ้าอัพมาหนึ่งดาวเนี่ยกลายเป็นสิบเอ็ดซึ่ง skin เนี่ยของคุณเดียโบเนี่ยเปิดได้สอง สอง skin เนาะก็กลายเป็นหนึ่งดาวก็กลายเป็นความเร็วโจมตีสิบเอ็ดใช่ไหมแล้วก็ไปเปิดกาชาครับซึ่งกาชาเนี่ยจะเป็นลงกาชาธรรมดาตรงนี้แหละเพราะว่าการที่เราได้ตัวละครซ้ำมาเยอะๆแล้วดาวมันตันน่ะ มันไม่ได้เพิ่มค่าคอลเลกชันเว้ยแต่ว่าไอตัวได้มาตัวซ้ำตัวอื่นเยอะๆเนี่ย ไอพวกเนี้ย มันจะได้ค่าคอลเลกชันไอพวกไหนที่แบบมันยังไม่ดาวแดงอย่างเงี้ยไอพวกเนี้ย มันจะเก็บคอลเลกชันได้ค่อนข้างดีมากๆซึ่งไอตัวคอลเลกชันเนี่ยสังเกตปัจจุบันนะเลเวลสามสิบเนี่ย ความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบห้า สามสิบเอ็ดเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งการที่จะเพิ่มมาสักนิดหนึ่งเนี่ยมันยากมากๆเพราะฉะนั้นไปเปิดหาตัวละครตัวอื่นที่เรายังไม่มีอ่ะมันจะเพิ่มค่าคอลเลกชันค่อนข้างเยอะซึ่งปัจจุบันตอนนี้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกใช่ไหมแต่ว่าอันดับสองเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแต่อันดับสามเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสามเพราะฉะนั้นใน พี วี พี เนี่ยผมมองว่าอันดับสามเนี่ยชนะอันดับสองนะ เอออันนี้คือบอกเลยว่าน่าจะชนะแต่ว่าเราเนี่ยตบหมดเลยเดี๋ยวมาลองดูครับปัจจุบันบอกเลยว่าพลังแม่งโคตรโม้หกปีก turn เดียวฆ่าตายยกตี้อ่ะขนาดมารอสูรที่ผมมองว่าถึกๆที่แบบปกติยังไงฟันก็ไม่ตายนะแต่ว่าหกปีกทำของมา
ญาณยุทธ พูดตะวันหกปีก
แบบทำอะไรมาถึงแบบโหดได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มมานี่รั่นทีนี่คือตายแบบตายไปหาถังซานอะ วับหายไปเลยครับมารอสูรมีโล่มีนู่นนี่นั่นนะตายครับถังซานเนี่ยอยู่ๆโดนคิ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage ของอาถังซานเข้าไปแม่งเกือบตายอ่ะดูดิเลือดแม่งเหลือกระจึงหนึ่งอ่ะ เออ อาถังซาน buff แล้วก็ตีธรรมดาป้อแป๊ะตาย skill วิญญาณยุทธพับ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 หาย turn แรก turn แรกตายเลย
การประลองอย่างยุติธรรม
นะครับต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างเพิ่มเติมนะครับปลดล็อกกระดูกวิญญาณส่วนนอกนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้
การประลองอย่างยุติธรรมคือความเคารพสุดท้ายที่ข้าจะให้เขา
จะมี ตัวของกระดูกวิญญาณน้ำแข็งเนาะซึ่งใส่กับสายที่มันเป็นสายพิเศษเนี่ย บวก damage ทั้งทีมห้าลด damage ทั้งทีมห้านะครับและเอฟเฟกของ skill นี้คืออ่าเพิ่ม damage skill วิญญาณเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ cri damage สามสิบ ตัวนี้เมื่อใช้ skill หนึ่งครั้งเนี่ยจะลด damage ที่ได้รับ สิบเอ็ด และสามารถทับซ้อนได้สูงสุด ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น หก ปีกเริ่ม turn มาใช้ skill สองรอบนะครับยังไงลด damage ยี่สิบสอง แน่นอนใช่ไหมและเล่นเป็นเซตอีกอันนึงคือมิติเวลานะครับซึ่งไม่ได้ใส่ให้ตัวพิเศษใช่ไหมเราจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็จริงแต่เอฟเฟกต์ตัวนี้ค่อนข้างโหดมากๆคือเมื่อตนเองได้รับโล่นะจะเพิ่ม
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร ข้าจะเผชิญหน้าเสมอ
damage ทั้งทีม สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นปกติจะเพิ่ม สาม นะ เพราะว่าอันนี้เพิ่มมาหนึ่งดาวนะครับอ่ะก็จะกลายเป็นเพิ่มสี่ใช่ไหมและ ตัวของสามารถทับซ้อนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้เราจะสร้างโล่ให้พันธมิตรทั้งทีมนะครับ จากเลือดเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นยังไม่บวกนะ ถ้าบวกแล้วก็จะกลายเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราสร้างโล่ให้ตัวเองได้ใช่ไหม เราจะเพิ่ม damage สี่เปอร์เซ็นต์ มารอสูรสร้างโล่อีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แต่อันนั้นมันใส่แค่หนึ่งชิ้น แต่ว่ามันมีอีกหนึ่งชิ้นครับ อันนี้คืออย่างที่บอก
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกมัน
อ่ะสร้างโล่ให้ตนเองนะเพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม นี่เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน หนึ่งโล่ และมีอีกหนึ่งโล่อีก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัว buff ทั้งทีมเลย และอีกสองตัวเนี่ยใส่เป็นเซตฟินิกก็คือเพิ่ม
ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง
damage ถาวรสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
จะต้องควบคุมตนเองให้ได้ก่อน
ลด damage ถาวรสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาเนี่ยจะ buff damage ทั้งทีมเลย พับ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 ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งใช่ไหม
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
อันนี้แปด แปด แปดเอ้ยอันนี้แปด
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ไม่ว่า
แปด หก อันนี้ สาม สาม อ๋อประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ
ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
จะต้องควบคุมตนเองการประลองอย่างยุติ
หลักๆและตัวเนี้ยอย่างที่บอกคือเพิ่ม crit damage กับ damage มาเนี่ย
คือความเคารพสุดท้ายที่ข้าจะให้เขา
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แม่งแรงแบบแรงสะบัดแรงหน้าสั่นมากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เลเวล หกสิบ ใช่ไหม มันปลดล็อกระบบตัวของการชุบหรือว่าการ reset option ลองของกระดูกวิญญาณเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นก็มา re option กันมันตรงนี้เลย อ่ะ แล้วก็ได้ effect set เป็นตัวของ แปด ชิ้นตอนนี้ แต่ว่ามันได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันต้องเป็น สิบ เซตนะครับ เนี่ย เป็น option สีแดง สิบ ชิ้นเนี่ย ถึงจะสามารถบวก status กระดูกวิญญาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้สูงสุดก็คือ ยี่สิบ option ก็จะได้ status ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แล้วก็วงแหวนเนี่ยนะครับ บวก หกสิบ เกือบหมดเลย
ไม่ว่า
อ่ะ
ผู้แข็งแกร่ง
ประมาณนี้เนาะแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้คือตึงมากๆ คือถ้าไปสู้กับอันดับสามก็เหมือนเดิมครับ ฟันทีเดียว คือถังซานอมตะยังไงมันก็ตายครับ เพราะว่ามันเกิดใหม่อีกรอบนึงเนี่ย เห็นไหม ทุกครั้งที่เริ่มต้นเนี่ย มันจะสร้าง buff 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 และเริ่มต้นเนี่ยมาเนี่ยมีโล่กันเต็มทุกคนเลยครับ เห็นไหม เออ ถ้าใส่ option โล่ห้าตัวนี่คือบันเทิงเลย เนี่ย พอโดน damage ปั้งเข้าไปติด cri แน่นอนใช่ไหมเนี่ย ตายจาก damage ของอาถังซาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage ครั้งนั้น เพราะฉะนั้นยังไงก็เยี่ยงครับ อันนี้หกปีไฟ ตัดใส่มารอสูร มารอสูรไม่ตายนะ แต่ว่าอาถังซานด้องไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เห็นปะ มารอสูรปกติคือมันถึกมากๆอ่ะ แต่ตัวของหกปีกตัวคุณยาโบเนี่ยไปฟันใส่คนอื่นอ่ะ หายเห็นไหม มารอสูรเจอทีเดียวหายนะ เป็นไง แล้วหกปีกซัดมารอสูรอีกรอบนึง อ่า มารอสูรถึงตาย คือ skill สองรอบนะ ตีธรรมดา skill วิญญาณยุทธ พับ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  อ่า แม่ถังซาน skill crit damage หกสิบ แล้วก็ตัวของเสียอูเตะ ตับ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  โอ้ย คีที ติดคีนี่น่าสั่นเลยนะ ปั๊บเข้ามา โอ้ย อีกฝ่ายฟันก่อนครับ พับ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  แต่ว่าถังซาน อ่า อาถัง ไอแม่ถังซาน crit damage ครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม คือถ้าความเร็วมันสูสีกันอ่ะ มันประมาณนี้ครับ อันนี้เขาใช้สองรอบนะ ปั๊ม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  แล้วก็ใช้อีกรอบนึง อุ้ยปึ๊บ ตีธรรมดาตายครับอ๋อแสดงว่าอีกฝ่ายคือทำหกปีกมา เอาเรื่องพอสมควรแสดงว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
การประลองอย่างยุติธรรมคือความเคารพสุดท้ายที่
ถ้าเป็นแบบนี้นะ เราต้องเอา หกปีกไป ซัดอีกฝ่ายก่อนเลยอ่าแต่ว่าเล่นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าหลักๆคือมองว่าทำแบบเนี้ยค่อนข้าง play safe มากกว่ามารอสูรใช้ skill ใช่ไหมปึ๊บตัวของหกปีกลั่น skill เลยอย่างน้อยเนี่ยมันจะตายไปสองแถวแน่นอนเออจาก skill ของหกปีกแล้วก็หกปีกอยู่ตัวสุดท้ายเนี่ยยังไงก็น่าจะไม่โดน damage เพราะว่าถังซานมีอมตะอีกรอบนึงมากัน damage ใช่ไหมหลักๆน่าจะประมาณนี้แล้วก็ คอลเลกชันคอลเลกชันเนี่ยนะครับบวกความเร็วเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วปัจจุบันความเร็วเนี่ยคอลเลกชันเลเวลสามสิบเนาะความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมแล้วก็ skin ครับเปิดมาใหม่ปัจจุบัน skin หนึ่งอ่าหนึ่งดาวสองดาวแล้วใช่ไหมก็คือบวกความเร็วสิบเอ็ด อ่าถ้าเราเก็บคอลเลกชันตัวนี้อีกได้ความเร็วเอ่อถ้าเราเก็บคอลเลกชันตัวนี้อีกได้ความเร็วสิบ หน่วยเก็บตรงนี้อีกความเร็วสิบหน่วยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันต้องเก็บคอลเลกชันอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งตัวเพื่อเพิ่มความเร็วเว้ยเพราะว่าอย่างที่บอกคืออีกฝ่ายเนี่ยความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบสามถ้าเขาเปิดก่อนนะเรามีตายนะเพราะว่าเขาลำใส่เราก่อนเลยตั้มตั้มตั้มแต่ว่ามารอสูรคุณเดโบคือถึกถึกมากๆอย่างที่บอกคือถ้าลองจัดใหม่ใช่ไหมมารอสูรอีกฝ่ายอยู่ตรงกลางใช่ไหมถ้างั้นเราจัดแบบนี้ดูครับ แล้วก็เอาไปซัดมารอสูรอีกฝ่ายไปเลย เออเดี๋ยวมาลองดูนะเดี๋ยวมาลองดูเพราะว่าผมมองว่าอันดับสามเนี่ยน่าจะตึงกว่าอันดับสองแล้ว นี่เริ่มต้นมาเราบัฟ กระดูกวิญญาณอัดกันเห็นไหมมันจะมีโล่บาเรียเต็มไปหมดเลยเออเพราะว่าได้มาจากกระดูกวิญญาณพิเศษนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากแบบสองตัวน่ะ อ่ะแล้วก็หกปีกเราลำเลย ฟันโอ้เข้าไปเพราะว่ามารอสูรใช้ skill ใช่ไหมหกปีกจะใช้ skill ต่ออีกครั้งฟรีๆแล้วก็อีกฝ่ายคือ เขาน่าจะเล่นเป็นตัวเปิดหลักเลยปะเกมไม่ใช่นะครับฟันชับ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 สองแล้วแล้วก็ลำ skill เลย ตัดแบบนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าไม่ว่าตัวไหนก็คือหายหมดเลยตายครับเละเลย อ่าเดี๋ยวสุดท้ายหกคนแสดงว่าคราวนี้เอา
การประลองอย่างยุติธรรม
ตัวของหกปีกมาไว้ตรงกลางน่าจะดีกว่านะครับทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถฆ่าเราได้อย่างน้อยแต่อย่างน้อยก็ได้ test มารอสูรนะว่ามารอสูรตัวเราเนี่ยตึงพอสมควรเลยนะครับปัจจุบันก็ห้าดาววิญญาณยุทธ
การอุทิศตน
สี่ดาว ห้าดาวอันนี้สามดาวนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำเดี๋ยวปอเซซีมาเดี๋ยวเปลี่ยนตัวแน่นอนเอาเป็นทีมรองนะห้าดาวอันนี้
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกมัน
การประลองอย่างยุติธรรม
ห้าดาวนะครับ status damage ก็คือ
คือความเคารพสุดท้ายที่ข้าจะให้เขา
หกแสนสามหมื่นอ่ะ แล้วก็ status cri คือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย skill วิญญาณยุทธของเขาเนี่ยถ้าเป็นสามดาวเนี่ยจะทำให้ skill ของซิลเลนเสียเนี่ยโอกาสติด cri เพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกฝ่ายมีต้านทาน cri ยังไงก็ติดครับเดี๋ยวเรามาดูได้นะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีต้านทาน cri เท่าไหร่ เอ่อถ้าเป็นหกปีกเลยนะทำตัวตึงๆเลย ต้านทานคริสิบสอง ของเราโอกาสติดคริคือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นยังไงก็ติดคริอยู่ดีเว้ยอ่าเพราะฉะนั้นการทำคริมาเกินร้อยเนี่ยมันก็มีผลดีอยู่เหมือนกันครับเนาะหลักๆคือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า
การประลองไม่การประลองอย่างยุติธรรม
หกปีกลำทีนี้เละเทะหมดเลยแล้วก็ไปวัด damage กับตัวละครธรรมดาน่าจะไม่ได้เลยครับต้องไปวัดกับพวกเอ่อกิจกรรมบอสและ อ่ากิจกรรมบอสนี่คือ แต่ว่าถ้าเป็นการตีบอสเนี่ยผมมองว่าอย่างไง เดี๋ยวอู่ก็น่าจะทำ damage ได้ค่อนข้างดีกว่าอยู่นะ อ่ะลองดูนะครับ อันนี้ใส่ของมาจัดเต็มเลยนะ damage ตอนนั้นประมาณแปดสิบล้านมั้งตอนนี้กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแล้ว
การประลองอย่างยุติธรรม คือความเคารพสุดท้ายที่ข้าจะให้เขา
สูงสุดทำ damage ได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้าน อ่ะเสียวอู่ยี่สิบหกแล้วแต่ว่าหกปีกลายเป็นหกสิบเก้า อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยทำ damage ได้แปดสิบล้านเว้ยตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกห้าสิบล้านจากการทำของในรอบนี้เพราะว่ากระดูกวิญญาณเนี่ยมันโกงมากๆครับ อย่างน้อยเนี่ยผมมองว่าใส่เซต Phoenix ห้าเซตก็ได้หรือไม่ก็ใส่เซต Phoenix หกเซตเพราะว่าเซต Phoenix เนี่ยสามารถได้จากการเปิดกาชาธรรมดา ดีสุดแล้ว เพราะว่ามันจะ buff damage ให้ทั้งทีมเลย สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิธีฟาร์มใบกาชาตัวเนี้ยแบบฟรีๆเลยเนี่ยไปกิจกรรมอ่าไฮไลท์รายวันครับพาราสองขั้ว ตัวเนี้ยถ้าเราเก็บตัวของดาวครบนะครับเจ็ดสิบสองดาวเราจะได้ใบกาชาสี่สิบใบซึ่งมันจะมีการ reset รายสัปดาห์ด้วยมันจะมีการผ่านด่านเอ่อด่านหนึ่งด่านสองปัจจุบันคุณเดโบผ่านด่านมาด่านสามแล้วซึ่งสามารถเล่นได้ต่อนะครับเดี๋ยวผมผ่านให้ดูนะอีกรอบนึง ถ้าผ่านครบปุ๊บมันจะได้ของทันทีเลยนะครับพลังคุณเดโบมันสิบเก้าล้านไงด่านมันพลังสาม สี่ ห้าล้านอ่ะ อันนี้คือก๊อตเกินครับ
การประลองอย่างยุติ
ก๊อตเกินด่านเอาง่ายๆนะ
การประลองอย่างยุติ การประลองอย่างยุติ
อ่านี่ เอ่ออ่าวิญญาจารย์เริ่มต้นต่อสู้ค่าวิญญาณยุทธห้าสิบอันนี้ดีสุดแล้วแล้วก็เลือกเป็นตัวนี้ครับมีโอกาสได้ของเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าสีม่วงเป็นไงอ่าถ้าเอาอันบนเนี่ยมันจะได้ของระดับต่ำแต่อันล่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ของระดับสูงแล้วก็ระดับต่ำแต่ว่ามันก็จะได้ของลดลงนะแต่พอมันได้ของระดับสูงคือเป็นสีม่วงเนี่ยมันคุ้มนะ อ่านี่เราผ่านแบบสามดาวไปเรื่อยๆเนาะอย่างน้อยเนี่ย มันต้องไม่ตาย
การประลองอย่างยุติ
และ ต้องจบภายในสี่ turn อันนี้คือข้อหลักเลยที่แบบทุกด่านมีนะครับ
การประลองอย่างยุติ
โอ้วิญญาณยุทธตั้งแต่ turn แรกทุกตัวครับ ตัววิญญาณยุทธเลยโคตรดี อ่าสีม่วงอีกหนึ่งชิ้นอันนี้อันนี้โชคดีครับ บอกได้เลยนะว่ามันวิญญาณยุทธพร้อมกันทุก turn เนี่ยโคตรดีเลยครับไอตัวที่แบบเริ่มต้นมาเราได้วิญญาณยุทธห้าสิบหน่วยเลยอย่างเงี้ย god god เลย เอาสองอันก็คือ turn แรกกายแท้เลยครับ
การประลองอย่างยุติ
หกปีกายแท้อยู่แล้วแต่ตัวอื่นมันกายแท้ด้วยอ่ะมันจะดีมาก
การประลองอย่างยุติ การประลองอย่างยุติ
อันนี้พลังแปดล้านแล้วแต่ของเราอ่ะพลังมันกระจุยเกินแล้วครับ เอ่อ เมื่อวิญญาณยุทธครั้งแรก damage แล้วก็พลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายเราตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดโอเควิญญาณ ครั้งแรก อ่าสีม่วงอู้โชคดีว่ะ รอบเลยครับปกติมันไม่น่าจะได้เยอะขนาดนี้นะ เออปกติมันต้องมีรอบที่มันไม่ได้สีม่วงบ้างนะอันนี้คือโชคดีมาก นี่ ถ้าเราผ่านไปเรื่อยๆนี่คือเป็นวิธีฟาร์มที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ
การประลองอย่างยุติ การประลองอย่างยุติ
แต่อย่างที่บอกพลังด่านมันสิบล้านแล้วนะ
การประลองอย่างยุติ
ข้างล่างจะเก่งกว่าข้างบนนะครับขอย้ำเนาะ ปึ๊บอู้สีม่วงแล้ว นี่เดินหน้าต่อไป อ่ะระดับสี่แล้วก็นี่รับของทั้งหมดครับปึ๊บ ปึ๊บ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 รวมกันทั้งหมดมันจะได้ใบกาชาสี่สิบใบเว้ยแล้วก็ด่านต่อไปเนี่ย อ่าจะปลดล็อกในอีกหนึ่งวันก็คือระดับต้องแบบรอเพิ่มมาเอาง่ายๆนะก็คืออีกหนึ่งวันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมงถึงจะปลดล็อกอ่าตัวของด่านสี่ครับเพราะฉะนั้นวันแรกที่ปลดล็อกตอนนี้คือผ่านได้สูงสุดสามด่านแสดงว่าสามารถฟาร์มใบกาชาได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบใบ อ่านี่หนึ่งร้อยยี่สิบใบพอดีเลย อ่าเป็นไงถ้าผ่านได้สามด่านก็สามารถมาฟาร์มฟรีได้นะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไอ ดี ตอนนี้คือ god god สุดๆไปเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยที่ไม่ได้อัพพลังตั้งแต่วันที่เจ็ด แปด เก้าเนี่ยพลังของอันดับสองอันดับสามเนี่ยเขาไล่มาจนถึงเท่ากันเลยจากตอนแรกคุณเดโบยี่สิบล้านอีกฝ่ายประมาณสิบห้าล้านใช่ไหมของเขามาประมาณยี่สิบล้าน สามแสนน่ะของคุณเดโบยี่สิบล้านห้าแสนต่างกันแค่สองแสนน่ะเออและคุณเดโบแพ้เขาด้วยนะจนตอนนี้แหละนะครับก็คือซื้อ skin ใส่ตั้มอัดเปิดกาชาทำความเร็วแล้วก็ไปใส่ตัวของกระดูกวิญญาณส่วนนอกต่างๆนะทั้งระดับพิเศษทั้งตัวของเซตฟินิกเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะฮะลำทีเดียวยกแผงตั้งแต่ turn แรกนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันที่สิบของ ไอ ดี คุณเดียโบนะครับก็รอดูวันที่สิบสองอีกทีเพราะว่ามันจะปลดล็อกอ่าตัวของอาวุธรับด้วยพลังจะขนาดไหนเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ